โรคข้ออักเสบ ภัยเงียบที่ไม่ควรมองข้าม โรคข้ออักเสบเป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อข้อต่อของร่างกายทำให้เกิดอาการปวดบวม และสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อโรคนี้ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ และผู้ที่มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ส่งผลเสียต่อข้อต่อเช่นการยกของหนัก เป็นเวลานานน้ำหนักตัวเกิน หรือการเล่นกีฬาที่ส่งแรงกระแทกมาก Planty Life ตัวช่วยบรรเทาอาการข้ออักเสบและฟื้นฟูข้อต่อ Planty Life เป็นครีมบำรุงข้อต่อที่ได้รับการพัฒนา โดยใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการช่วยฟื้นฟูและบรรเทาอาการของโรคข้ออักเสบครีมนี้ มีคุณสมบัติสำคัญดังนี้ เครื่องหมายถูกตัวหนาช่วยฟื้นฟูและลดอาการของกระดูกผิดรูป ผู้ที่มีภาวะกระดูกผิดรูปจากโรคข้ออักเสบ จะได้รับประโยชน์จากครีม Planty Life ซึ่งช่วยลดการอักเสบ และช่วยให้ข้อต่อกลับมาแข็งแรงมากขึ้น เครื่องหมายถูกตัวหนาช่วยลดอาการของโรคข้อเข่าเสื่อม และโรคข้ออักเสบ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรืออาการอักเสบที่ข้อต่ออื่นๆ ครีมนี้ สามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้ เครื่องหมายถูกตัวหนากระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ Planty Life มีส่วนผสมที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ ทำให้ข้อต่อสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เครื่องหมายถูกตัวหนาเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อและกระดูกอ่อน เมื่อใช้เป็นประจำครีมจะช่วยให้ข้อต่อมีความยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น ทำไมต้องเลือก Planty Life สมุนไพรปลอดภัยและเป็นธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีอันตรายใช้สารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นวดหน้าซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะและซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว เครื่องหมายถูกตัวหนาเห็นผลจริง มีผู้ใช้จำนวนมากที่รายงานว่าอาการของพวกเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากคุณกำลังมองหาวิธีดูแลข้อต่อที่มีประสิทธิภาพปลอดภัย และมาจากธรรมชาติ Planty Life คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา สองถึงสาม วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า